สวัสดีครับ อยู่กับผม Kunsakrit Channel นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ช่วงนี้ไม่ได้เจอกันเลย <laughs> คิดถึงกันไหมครับ <laughs> มาครับ วันนี้ก็จะมาอยู่กับเจ้าปืนนี้เลยครับเจ้าปืน PPsh สี่สิบเอ็ด นั่นเองครับ ผมจะมาสอนแต่งสอนเล่นในอ่าโหมด เอ็ม พี นั่นเองนะครับผม มาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาดูของแต่งกันเลยครับ มาเลย ของแต่งก็จะประมาณนี้เลยนะทุกคน เซตที่ผมใช้อะมาก่อนอื่นมาดู stat โดยรวมของมันก่อน เนี่ยจะได้ตามนี้นะทุกคน ลบเก้าความแม่นยำเมื่อเล็งยิง บวก ยี่สิบห้า ระยะ damage ลบ ยี่สิบห้าจุดห้า แรงดีดแนวนอน ลบ ยี่สิบสองจุดแปด แรงดีดแนวตั้ง แล้วก็เนี่ยทุกคน stat ตามที่เห็นเลยเนี่ย คือเนี่ยบวกเยอะมากๆแล้วทุกคนดูดิ ที่ลบอะแทบไม่มีอะไรเลยนะ เนี่ยมีแค่ลบห้าความเร็วเคลื่อนที่ขณะเล็งเลเซอร์ช่วยเล็ง แล้วก็ความจุ magazine เดี๋ยวผมจะบอกว่าทำไมถึงจะเป็นต้องใส่แม็กที่ว่ามันลดความจุ magazine นะทุกคน มาเรามาดูของแต่งชิ้นแรกกันก่อนเลย อ่า นี่ชิ้นแรกเลย ผมแนะนำเป็นชิ้นนี้เลยนะครับทุกคน เพราะว่าเจ้าปืนตัวเนี้ยเจ้าปืน PPsh สี่สิบเอ็ด เนี่ย มันค่อนข้างมีแรงถีบอ่าแนวนอนค่อนข้างสูงเลยนะทุกคน เวลายิงมันจะเป๋ซ้ายเป๋ขวาเลยนะ ค่อนข้างคุมยาก แล้วแรงดีดเนี่ยมันสูงเลยแหละ เวลากดรัวอย่างเงี้ยกดค้างปรึ๊ดมันจะอ่ารัวสูงเลย ผมแนะนำเป็นชิ้นนี้เลย มันจะช่วยอ่าเพิ่มอัตรา recoil control ได้ดีมากขึ้นเลยอะทุกคน ชิ้นต่อมาที่ชิ้นนี้ครับลำกล้องปืนผมใช้เป็นนี่เลยนะลำกล้องปืนที่ว่าอ่าบวกระยะ damage มากที่สุด ใช้ไอ้ตัวเนี้ยจริงๆอ่ะผมก็ว่ามันอ่าค่อนข้างลบอ่าเรื่อง movement speed เยอะแหละทุกคน มันบวกระยะเวลาเล็งยิงด้วย แต่ว่าเราจะมีไออ่าของแก้มา ชิ้นเนี้ยที่ว่าจำเป็นต้องใส่เลยคือเนี่ยมันบวกระยะ damage อะชิ้นอื่นอะมันไม่ดีอะเนี่ยมันบวกแค่มันลบพวกอ่าแรงดีดอ่าเขาเรียกอะไร ลบพวกอัตรา recoil control นะผมเลยไม่โอเค เลยแนะนำไปเจ้าตัวนี้ดีกว่านะครับผม ชิ้นต่อมาชิ้นเนี้ยถ้าเกิดใครชินกับ scope เริ่มต้นอะกล้องไอ้กล้องเล็งเนี่ยผมว่าไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะ อาจจะมาใส่เป็นเจ้าพวกนี้ก็ได้นะครับเนี่ยอ่า ที ซี Ready Stock นะครับอ่ามันจะช่วยในการ recoil control ในแนวนอนมากขึ้นน่ะแต่อย่างผมมันไม่ชินอะผมเลยใส่เป็นกล้องเล็งนะครับ ชิ้นต่อมาเนี่ยก็เป็นพระเอกของเราเลยนะ ทุกปืนน่ะ โอ ดับเบิลยู ซี Tactical นะครับเลเซอร์ตัวนี้ ลบระยะเวลาเล็งยิงแล้วก็บวกอ่าความแม่นยำเมื่อเล็งยิงเนี่ยจำเป็นมากๆนะครับ มาเนี่ยแล้วก็ไอเทมตัวเก่งของเราอะจริงๆ ใครใช้เป็นตัวนี้ก็ได้นะ มันก็ดี แต่ว่ามันผมว่ายังไงอะมันก็มันค่อนข้างสู้เจ้าแม็กตัวนี้ไม่ได้อะลองเทียบ stat กันดูแล้วอะผมเคยลองเอาเจ้าแม็กตัวนี้ไปเล่นนะทุกคนห้าสิบห้านัดอะมันก็ยิงนั่นน่ะผมใช้กระสุนไม่หมดหรอกผมใช้แป๊บเดียวผมก็ตายอะผมเลยคิดว่าเรื่องกระสุนนะไม่จำเป็นเท่าไหร่ อาจจะผมก็เลยเป็นตัวนี้ดีกว่าสามสิบห้านัดอะแม็กสามสิบห้านัดตัวเนี้ยมันค่อนข้างเนี่ยลบอ่าเนี่ยลบระยะเวลาเล็งยิงสิบห้าหน่วยเนี่ยผมว่ามันโอเคกว่า แล้วมันบวกพวกอ่าเนี่ยความเร็วเคลื่อนที่ความ delay เมื่อวิ่งยิงดีกว่า ผมเลยแนะนำเป็นตัวนี้ดีกว่า ถึงมันจะลบเนี่ย อ่า ลบความจุแมกกาซีน สามสิบ เนี่ย แต่ว่ามันเปลี่ยนแม็กไวมากอะทุกคน วิเดียวเองมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันเปลี่ยนอะ เนี่ย ก็เลยเป็นแนะนำเป็นตัวนี้ดีกว่าครับ เนี่ย ส่วน อ่า ของแต่งคร่าวๆก็โดยประมาณนี้นะทุกคน หรือว่าใครมี อ่า สูตรแต่งปืนยังไง อะไรจะแนะนำผมยังไง ก็รบกวนคอมเมนต์กันด้วยนะครับ มาครับผม เรามาอยู่กันใน gameplay แล้วนะครับ กับเจ้าโหมด Hard Point นะครับ อ่า อันนี้เป็นเกมแรกของผมเลยนะทุกคน ผมคือเพิ่งอัดอะ ผมไม่ได้วอร์มเลยนะ ผมกดลง rank เลยอะ อาจจะไม่ค่อยเข้ามือเท่าไหร่นะครับ แรกๆอะ ต้องขอปรับตัวภายใน ภายในเกมนี่แหละครับ มาครับ เหมือนเดิมครับวิ่งไป ปาเธอไม้ดักไว้ครับ ไม่มา ไม่มา ตรงจุดเนี้ยค่อนข้างระวังยากนะ ไอ้โหมดเนี้ย Hard Point เนี่ย แล้วไอ้ด่าน Short House เนี่ย คือมันสั้นนะ แต่ค่อนข้างโดนดักได้ง่ายอะ มาดิ มาดิ โอ้โห หลังแตกเนี่ย มันเข้าได้หลายทางอะ จุดแรกอะ จุดที่ต้องไปเหยียบอะ เข้าได้สี่ทิศทางอะ ค่อนข้างยากอะ ผมไปดักเขาก่อนดีกว่า อ้าว มาดิ เสร็จดิครับ อย่างงี้ เห็นไหมทุกคน reload แป๊บเดียวเนี่ย อื้อหือ หลังแตกอะ ไม่ได้ดูข้างหลังอะ เนี่ยโหมด Hard Point อะ มันคอยจะแบบใจจดจ่ออยู่กับอ่า จุดที่จะต้องไปเหยียบอะ แล้วบางครั้งอะ จนเราลืมมองแบบ อ่า ศัตรูรอบตัวอะ ผมบางครั้งก็เป็นบ่อยอะนะ <chuckles> คอยจะลืม อา คนเรามันพลาดได้ก็ต้องแก้ไขได้ มาดิ มาดิครับ สองตัวไป นี่ นี่ มา มาดิ เนี่ย อื้อฮือ ไม่รู้จะแบบหลบฝั่งไหนอะ ผมไม่รู้ว่าเขาดักแอบเกิดกันฝั่งไหนอะ <chuckles> อา เพื่อนเราก็เอาเรื่องอยู่ คะแนนสูสีนะ จะหนีไปไหนเพื่อน อื้อฮือ ไม่ตายขนาดนี้ ยิง โอ้โห เฮ้ย ไอ้ตัวนี้อีกแล้ว เกือบจะได้แล้วเชียว ปาเธอไม้เข้าไป โผล่มาแบบนี้เสร็จไปดิครับ อื้อฮือ โดน Hunter Kill โดน โอ้โห เอ็ม เอ็กซ์ ไนน์ ผมรูดช้าไปยังไม่ค่อยเข้ามือทุกคน <chuckles> มาดิ มาดิ นี่ เป็นไงแล้ว ระยะไกลขนาดแบบแต่งเพิ่มระยะ damage มามากแล้วนะครับเนี่ย ก็ยังแบบยังใช้กระสุนเยอะอยู่ในการปิด อ่า ปิดชี ไอเขาเรียกอะไร ปิดงานอะ กว่าจะปิดได้แต่ละตัวเนี่ย ค่อนข้างใช้กระสุน สี่ นัดถึง ห้า นัดนะ ถ้าเกิดใครจะจัด อันนี้ หัวแตกไปดิเพื่อน โอ้โห เพิ่งจะยิงเขาหัวแตก แตกเองด้วยเมื่อกี้ <chuckles> เออ ๆ ๆ ไม่มองหลังแบบนี้ก็เสร็จสิครับ มาสิครับ มา ได้ไหม สามไหม สามไหม โอ้โฮ อ้าว สี่ สี่ ห้า อื้อฮือ เกือบรูด ห้า ตัวแล้วทุกคน อืม ปล่อย เค ไนน์ Unit ไปก่อน อ้าว เพื่อน ไม่มองหลังเหรอ เฮ้ย โอ้โฮ ไม่ตายว่ะ ตาย อือ ยิงอะไรของผมวะ จะวัดเปล่าล่ะเพื่อน วัด วัดไหม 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 เสร็จผมสิครับ ต้องระวังนะ ด่านเนี้ยมันค่อนข้างโดนดักได้ง่าย อา ปา Trophy ไว้ก่อน โอ้ หมาเราก็ไล่เก็บงานได้รัวๆ อ้อ ๆ ใครยิง ใครยิง ตัวไฟลุกมาเลยเพื่อน โอ้โฮ ยิงด่านเล็กๆอะทุกคน ผมโคตรเบื่อไอ้พวก อ่า Molotov โท ไอ้ Thermite เลย มันปาระเบิดมาอย่างเงี้ย อ้าว อ้าว อื้อฮือ หลังอีกแล้ว โอ้ คะแนนเขาเริ่มนำผมไปเรื่อยแล้วทุกคน เพื่อนช่วยหน่อยเถอะ แบกหน่อย <chuckles> อี อัน อี ใครไวกว่ากันล่ะไอ้น้อง ปืนพี่ขึ้นสโคปไวนะ สำหรับ อ่า ผู้เล่น สอง นิ้วเนี่ยผมแนะนำเลยนะครับว่า อ่า การแต่งของทุกชนิดอะควรแนะนำถึงเรื่องไอ้อะไร ควรคำนึงถึงพวกเรื่องระยะเวลาเล็งยิงอะ ถ้ามันติดลบมากๆอะ มันค่อนข้างยกซูมช้าอะ เราเล่น สอง นิ้วมันก็ อ่า สู้ สี่ นิ้วยากอยู่แล้ว <tsk> มาดิ อื้อฮือ เจอเขาสวนกลับมา คือเราเล่น สอง นิ้วอะ มันจะสู้พวก สี่ นิ้วยากอยู่แล้ว พวก สี่ นิ้วอะ เขาจะไม่ค่อยกังวลกันเท่าไรหรอกครับ เรื่องไอ้พวกระยะเวลาเล็งยิง เล็งยิงอะ เขาจะไปแบบคำนึงถึง อ่า เรื่องต่างๆมากกว่า การ Recoil Control ระยะ Damage อะไรเงี้ยครับ ปล่อย Operator Skill ไปก่อน โอ้โฮ ไม่งั้นไม่ได้ว่ะ ยึดจุดอะเพื่อนไม่ได้ไปกันเลยอะ เพื่อนเล่นกันเป็นเปล่าวะเนี่ย อื้อฮือ โอ้โฮ โดนแก๊สยิงไม่เข้าเป้าเลย อืม ๆ มาดิ หมอบก่อน อื้อฮือ ผมแม่งหลายใจอะ น่าจะยิงให้ตายไอ้ตัวนี้ก่อนแล้วผมค่อยไอ้นั่นน่ะ อา ผมได้ วีโท มาแล้ว เดี๋ยวก็ใช้ครับ อืม พอจะหลายใจผมอะ ถ้ายิงตายตัวนึง อีกตัวนึงผมว่าผมก็วัดได้อะ แต่ผมดันนั่นน่ะสิ เรื่องมากอะ เขาเรียกอะไร โลภอะทุกคน มาดิ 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 มาอีกตัว มาอีกตัว โอ้ย พอจุดใหม่เกิดปุ๊บแม่งแดงเถือกเลย <chuckles> เพื่อน ช่วยหน่อย อื้อฮือ Swarm Ready ฝูงโดรนจำนวนมาก คือถ้าเกิดเอาไอ้ perk อ่าอะไร Cold Blood อะที่มันไม่ทำให้ตัวเราไม่โดนล็อกไอ้พวกอย่างเงี้ย พวกโดรนพวกอะไรเงี้ย พวกรถอะ รถช็อตอย่างเงี้ย มันจะวิ่งผ่านเราไปเลยอะ แต่ว่าข้อเสียมันคือถ้าเกิดแบบเอามาอย่างเงี้ย เวลาเราบวกอะ เลือดเราถ้าเกิดมันยิงตายตัวนึงอะ มันมาสองตัว ถ้าเราไม่ได้เอาไอ้ perk เข็มฉีดยามาเนี่ย มันเวลามันยิงตายตัวนึงอะ เลือดมันไม่รีอะ ทำให้เราสู้กับอีกตัวไม่ไหวอะ พอ perk เข็มฉีดยามาทุกคนจะเห็นเหมือนแบบช็อตเมื่อกี้ หลายๆช็อตแล้ว ที่ผมยิงแต่ อ่า ยิงตายตัวนึงแล้วก็ผมไปบวกเขาได้ต่อเพราะเลือดมันเด้งไง แต่ข้อเสียมันก็มีนะเวลาเจอนั่น เกมแรกมัวแต่พูดแพ้เลยไหมล่ะทุกคน <laughs> เฮ้ย เพื่อนดูนั่น ดูดู เขาเล่นกันเป็นหรือเปล่าเนี่ย มันหมดแบบ อ่า ยึดจุดอย่างเงี้ย เหยียบจุดอะ เฮ้ย มาดูกันในเกมทุกคน วันนี้ดูกันสองเกมจุกๆไปเลยนะทุกคน <laughs> มา ค่อนข้างต้องอาศัยทีมนะในการลงแรงใน อ่า พวกโหมด Hardpoint อะไรเงี้ย ต่อให้คุณเล่นดีเล่นแบกอะไรแค่ไหนเนี่ย ผมก็เคยหลายรอบแล้วบางครั้งผมโคตรแบกเลยนะ แต่มันก็ไม่ไหวถ้าเกิดเพื่อนเราไม่ช่วยอะ ต่อให้เราเล่นดี แต่เกิดอีกสี่คนเขาเล่นไม่เป็นอะ เล่นไม่ดีอะ ก็สู้เขายากอะ เทียบกับอีกทีมอะ ถ้าเกิดอีกทีมนึงอะเขามีห้าคนอะ แล้วเขาอาจจะเล่นไม่เก่ง แต่เขาเล่นเป็นงานกันทุกคนอย่างเงี้ย มันค่อนข้างเล่นยากเนี่ยนะ ดูเพื่อนผมดิ ทำอะไร เห็นปะ แทนที่จะไปเหยียบจุดหรือว่าไม่ อ่า ไปยืนโซน คือเขาทำอะไรเมื่อกี้ บางทีผมก็หงุดหงิดเหมือนกันนะไอ้พวกเนี้ย อยากด่าเหลือเกินนะ <chuckles> อื้อหือ เฮ้ย ยังศูนย์คะแนนอยู่เลยเว้ยเพื่อน เออ หนึ่งมาสองมาคะแนนแล้ว อืม แป๊บเดียวเอง อันนี้ จุดแรกแม่ง โอ้โห ยังพูดไม่ทันจบเลย จากดาดฟ้าก็มา จะไหวไหมเนี่ยเพื่อนๆ ขอแรงใจหน่อย ขอแรงหน่อย อืม มาดิ มาดิ จุดนี้ เออ นั่งแอบแล้วเพื่อน เอานี่ไปกินเธอไหม โอ้ ถ้าปาติดตัวเขานี่เขาตายเลยนะ โอ้โห ทำเปร่อ ทำเปร่อ <chuckles> เนี่ย คือเขาอะไรอ่ะ เขาเอาสไนมา คนเห็นไหม เขาสไนมา แย่เลยนะแบบเนี้ย เอามาผมไม่ว่าหรอก ถ้าเกิดไปยืนโซนอะ อันนี้คือแบบไปยืนอะไร ยืนอยู่นอกวงเงี้ย เดี๋ยวผมคอยดูท้ายเกมผมจะเปิด อ่า สกอร์ให้ดู น่าหงุดหงิดอะทุกคน เคยแบบคือเจอทีมเล่นแล้วไม่เป็นงานอะ อ๋อ ไหนวะเนี่ย มีดจะมาไล่เหล่าเราอีก อ่ะ อ่ะ มาดิ อื้อหือ ดี แอล เข้าหน้า นี่ จำจุดคอยนะ แต่ผมต้องไปแก้แค้นให้ดู ต้องเอาให้ได้ตัวสไนเนี่ย เนี่ย เออ คือเขาแบบยืนดักอะไรเงี้ย ของสไนทีมเขา แต่ดูสไนของทีมผมนะ คือเขาไปยืนดักอะไรตรงไหนก็ไม่รู้อะ น่าหงุดหงิดนะ อืม คะแนนเริ่มห่างขึ้นเรื่อยๆ โอ้ย อืม เกือบเจอวัยรุ่น อ่า ซามูไรอโยธยา <chuckles> เอ๊ะ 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 ตัวนี้ลูกซอง เอ้ย เป็นไงแล้ว เอาเธอไม้ไปกิน ปล่อยเคไนยูนิตไปก่อนครับ จังหวะนี้ อ่า ฝั่งไม่มี ยังไง ยังไง อื้อหือ เห็นปะ สามตัวนอนรอเลยอะ <laughs> ทีมเขาน่ะเป็นงาน แต่ดูทีมผมเนี่ย เห็นในมินิแมปไหม คืออีกสองตัวเขายืนแบบเอาสไนส่องอะ อยู่ใน อ่า บ้านอะ บ้านตรงกลางอะ ปวดหัวผมอะ <chuckles> อื้อหือ เขานอนเล็งรอเลยอะ <chuckles> เฮ้ย ไม่รู้จะพลิกชนะได้หรือเปล่าครับเนี่ย โอ้โห จุดที่สี่ขึ้นมาแดงเถือกเลย ตัวสไนยังอยู่ปะวะ อื้อหือ ลูกซอง ผมว่าจะไปยิงไอ้ตัวสไนซะหน่อย ดูด้านหลังก่อน เนี่ย อ่ะดี ไม่มองด้านข้างหรอเพื่อน เอาละ เอาละ ไงเล่า โอ้โห ไม่โดด นี่ จะมันเล็งรอเหรอเพื่อน เอาละ นี่ ปืนไฟเหรอ โอ้โห เขายังอยู่อะ ต้องตานี้แหละ ต้องรอบนี้แหละ มึง เออ หัวแตกไปดี หมั่นไส้ เอา วัดปะล่า ระยะเนี้ย เอส เอ็ม จี กินขาด เข้าหลังเขานะครับ จังหวะนี้ โยก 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 เขาอยู่ที่เดิมแน่ตัวเนี้ย อืม เป็นไปดังกลอุบาย ยังไง ยังไง ปล่อยสวอร์มไปก่อนนะครับ โอ้ย เปลี่ยนจุดแล้ว ผมวางเลเซอร์ไปเลยแล้วกัน เผื่อจะยึดได้ อ่ะ กดผิดอีก อืม วาดใหม่แล้วกัน เออ เอาละ อืม เนี่ยนะ เอาละเนี่ย ผมเคลียร์จุดไว้ให้แล้วเพื่อนเนี่ย เนี่ย ทำอะไรกันเนี่ย ไปยึดสิเพื่อน เนี่ย ตอนนี้จุดว่างแล้ว จุดเคลียร์แล้ว เอาละ เออ ก็แค่นั้นน่ะ เอา เอา เอาเปล่าล่ะ เอาอีกตัว อีกตัว ยังไง ยังไง อืม กระสุนหมด อืม ทำมาเป็นแอบ เนี่ย แล้วผมไม่เข้าใจ ไม่มาเหยียบจุดกันวะเนี่ย คือทำอะไรวะ น่าหงุดหงิดนะเว้ยทุกคน เราก็ปล่อย skill อ่า เคลียร์จุด clean จุดให้แล้ว แต่คือเพื่อนที่เหลือทำอะไรวะ น่าเหนื่อยอะ อืม อืม อ่ะ เอ็ม เจ็ดเก้า เข้าขา ดูคะแนนดิ จะพลิกกลับมาชนะได้เปล่าวะเนี่ยทุกคน อื้อหือ เห็นใน minimap ลอยมาแต่ไกล ค่อนข้างเหนื่อยใจนะครับ <chuckles> พอเริ่มเล่นเข้ามือแล้วมันก็ดีนะไอ้ปืนเนี่ย PPsh สี่สิบเอ็ด นะครับ ต้องใช้หน่อยนะวีโท มาดิ มาดิ มองเป็นคะแนนเป็นไงไม่รู้เนี่ยตอนเนี้ย อ๋อ หือ ติดตึก โอ้โห จบเลย ก็จบกันไปแล้วนะทุกคน สรุปเลยแล้วกันคือปืนมันดีแหละ แต่ผมกากเอง <laughs> ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ชอบกันไหมครับ ถ้าหากชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดอ่า Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนและเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ